สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นดาบนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ detail ดาบอันนี้ค่ะ ใส่ออกมานะคะจะอยู่ด้านหลังของเราแบบนี้เลยนะคะ โดยชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆค่ะ ทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชิ้นค่ะ โดยสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะมีชื่อว่า World Zero ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยเขาจะมี character ให้เราเลือกนะคะ จะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะคะ อันตรงนี้ไม่สำคัญนะคะ พอเข้ามาถึงตรงตัว map ใจกลาง map ตรงนี้นะคะ ทุกคนทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นปุ่ม Free ยู จี ซี นั่นเองค่ะพอเรากดเข้ามานะคะเขาก็จะมีบอกนะว่าวิธีการรับของฟรีเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ โดยเขาบอกค่ะว่าให้เรานะคะฆ่า monster เนี่ยให้ครบทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวนะคะ เพื่อรับของฟรีชิ้นนี้กันไปค่ะ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะว่า progress ของเราเนี่ยฆ่า monster ไปแล้วนะคะ ทั้งหมดกี่ตัวค่ะ มันจะมีตัวเลขขึ้นมาตรงนี้นะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ มันจะเป็นจำนวนสต็อกของที่เหลือค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือของฟรีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้นนะคะใน map ค่ะ สามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยให้ทุกคนนะคะกดคำว่า Play Tower ตรงนี้ได้เลยค่ะและให้ทุกคนนะคะเลือกต่อค่ะคำว่า Find Party นะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ ที่ด้านบนของจอนะคะ มันจะเป็นการค้นหาปาร์ตี้นั่นเองนะคะ มันจะเป็นการที่เราเนี่ยไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นค่ะ ตรงนี้จะสามารถทำให้เราเนี่ยไปตี monster ได้ไวขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถไปตีกับเพื่อนๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปตีคนเดียวเนี่ยมันจะช้านะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปตีนะคะ เป็นกลุ่มค่ะ เป็นการสร้างปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ไปตีกับคนอื่นนั่นเองนะคะ ที่ด้านหน้านี้ค่ะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอนะคะเป็นเพื่อนๆนะแล้วเราเนี่ยก็มาช่วยกันตี monster นะคะ ให้ครบทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวนั่นเองค่ะ หากว่าเราทำครบนะคะ ก็มากดปุ่มทางด้านขวาได้เลยนะคำว่า Free จี ซี ค่ะ แล้วก็มากดเคลมนะคะ ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะโอเค ตอนนี้นะคะ เราฆ่า monster ไปแล้วทั้งหมด ห้า ตัวนะ อู้ ตอนนี้นะคะ ก็คือเพื่อนเขาฆ่านะคะ เราก็ได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่เรายืนเฉยๆนะคะ ไม่ได้ฆ่า อันนี้ก็จะได้ด้วยกันนะคะ ทุกคน แนะนำให้มาช่วยๆกันนะคะ จะได้ทำได้ไวขึ้นนะคะ ตีให้ครบทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวนะคะ ไม่ยากเลยนะ ใช้เวลานิดหน่อยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้รับของฟรีกันไปเลยค่ะ ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ